ครับ
เดี๋ยวอันนี้จะทำเป็นชามะลิให้ดื่มนะคะ
โอเคโอเค
อันนี้เป็นการชงชาแบบอะไรนะครับ
แบบกังฟูชาค่ะชาจีน
กังฟูชานะครับเป็นชาจีน
กังฟูชา ค่ะใช่ค่ะ ข้อมืออันนิดนึงก็ได้นะคะ
我是少年上面是这个刚到的，但是我们是ชาของเธอเขาพันตลอด ชาหนึ่งแก้ว
ครั้งแรกเราจะล้างใบชาแล้วก็ปรับอุณหภูมิของแก้วก่อนนะคะ
อ้าวอันนี้คือยังไม่ได้ทานเลยเหรอครับนี่
ยังค่ะ
เป็นขั้นตอนเรียกว่าโอ้โห
ปรับอุณหภูมิของแก้วให้มีความร้อนก่อนนะคะรสชาติของชาก็จะออกมา
โอ้โห
อ๋อเราต้องปรับอุณหภูมิแก้วก่อนด้วย
ละเมียด ละเมียดละไมดีนะบันนี่
ใช่
ครับ
ดีมากเลย
ประณีตอันนี้แปลว่าเหมือนกับต้นตำรับแท้ๆจากเมืองอะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นของเมืองจีนค่ะทั่วไปเขาก็จะดื่มชากัน
อ๋อทั่วไปก็จะอย่างนี้อยู่แล้ว
ค่ะใช่ค่ะ
ครับ เมื่อกี้ครั้งแรกนะครับอดทานยังไม่ได้ทานนะครับเขาต้องปรับอุณหภูมิแก้วก่อน
ค่ะแล้วก็ล้างใบชาค่ะเขาเรียกว่าสีฉา
สีชาล้างใบชานะครับ
ใช่
ล้างใบชาแปลว่าแก้วนี้เราก็ยังไม่ได้กินใช่ไหมครับ
ครั้งแรกอะค่ะเราจะล้างใบชาแล้วก็ปรับอุณหภูมิของแก้ว
ครับ
ร้อนนะคะ
ครับ
ครับ
อ๋ออันนี้คือทานได้แล้ว
ได้ค่ะ
ครับ
โอ้ครับผม
อันนี้ของท่านครับ
ครับครับครับเชิญครับอาจารย์ครับ
ครับ
หอมไหมคะแต่อัน
หอมมากเลย
ชา
แต่รสชาติมันจะ แค่ว่า กัดลิ้นนิดๆแล้วก็มันได้รสชาติอ่ะ
อืมครับ
จะเป็นชาเขียวค่ะ
สุดยอด อ๋อเป็นชาเขียว
ค่ะชาเขียวกับชามะลิค่ะดอกมะลิค่ะใช้ชาเขียวทำ
ชาเขียวกับชาดอกมะลิ
ครับ
โอ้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 ครับ
รสชาติดีนะครับท่านลองดู
อย่างนี้ต้องลองแล้วครับท่านผู้ชมขออนุญาตหนึ่งแก้วกบนี่นะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับเมื่อกี้ตัวกบเนี่ยเปลี่ยนสีนะครับอันนี้ เรา โอ้โห แล้วแป๊บหนึ่งปุ๊บสีก็จะคืนแบบเดิม ใช่ไหมครับ อันนี้ทำไมเราต้องเทชาลงไปอย่างนี้ก่อนครับ
ค่ะก็คือเหมือนเราจะเลี้ยงเป็นสัตว์บนถาดชานะคะจะเป็นเหมือนตุ๊กตาบนถาดชาก็คือ
ตุ๊กตาบนถาดชาของที่เราทานที่เราดื่มเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ชาที่เย็นแล้วอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ดื่มเพราะว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพนะคะเราก็เอามาเทให้เขาอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ จริงๆจริงๆการดื่มชาจีนเนี่ยเราควรจะดื่มร้อน
ใช่ค่ะต้องดื่มตอนที่ร้อน
ต้องดื่มร้อน
ใช่ค่ะอุ่นๆอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นชาที่ อุ่นๆเท่านั้นถ้าเกิดว่าชาที่เย็นแล้วอย่างเงี้ยอย่างเมื่อกี้ถ้าเกิดเทไปถ้าชาที่เย็นแล้วตัวกบก็จะไม่เปลี่ยนสี
ใช่ค่ะตัวกบจะไม่เปลี่ยนสีเราสามารถวัดอุณหภูมิน้ำได้
วัดอุณหภูมิน้ำได้เพราะนั้นถ้าเกิดว่าเทไปปุ๊บไม่เปลี่ยนสีก็คือชาเย็นแล้วเราจะไม่ดื่ม
ใช่ เย็นแล้ว ค่ะใช่ค่ะ
เอาแล้วอย่างนี้
เสียรสชาติ
อุ้ยแล้วอย่างนี้เวลาคนไทยชอบดื่มชาที่แบบแช่ตู้เย็น
ค่ะ
ถือว่าผิดวิธีเลยนะนี่
คืออันใช่ค่ะจริงๆแล้วชาถ้าจะให้ดีประสิทธิภาพของชาวิตามินหรืออะไรอย่างเงี้ยที่คุณภาพอยู่ในใบชานะคะดื่มตอนที่ร้อนอุ่นๆจะดีกว่าค่ะชาที่เย็นแล้วอย่างอื่นนี่มันเปลี่ยนไป
น่า ครับท่านผู้ชม ผมได้ความรู้เรื่องชาใหม่แล้วครับต่อไปนี้จะไม่หยิบชาจากตู้เย็นมาดื่มแล้วนะครับต้อง
ค่ะ แล้วก็ชาปกตินะคะต้องชงให้ถูกวิธีด้วยค่ะบางทีการแช่ใบชาที่นานเกินไปเนี่ยจะทำให้ท้องผูกค่ะ
ครับ โอ้
ชาจริงๆแล้วแช่แป๊บเดียวแล้วนำใบชาออกมาก็ดื่มน้ำที่อยู่ในกาแต่อย่าเอาใบชาแช่ข้างในกาแล้วทิ้งไว้5นาที10นาทีหรือเป็นชั่วโมง
อย่า เอาผมแช่ใบชาผมชงตอนเช้าแล้วผมก็แช่กินทั้งวันเลย
ไม่ได้ค่ะมันผิดวิธีค่ะทำให้ท้องผูกค่ะ
จนเย็นเลย ผิดวิธีอีก โอ้ถ้าทานชาเย็นๆอย่างนั้นก็จะทำให้ท้องผูกเพราะนั้นชาควรจะชงครั้งหนึ่งแล้วทิ้งเลยเหรอ
ใช่ ครั้ง ไม่ค่ะชาสามารถใช้ได้หลายครั้งแต่แค่อย่าแช่ใบชาไว้ในกาคือจะกินเนี่ยให้ชงครั้งต่อครั้งเทน้ำร้อนลงไปวางไว้ประมาณ2นาทีนำใบชาออกแล้วก็ดื่มน้ำชาที่อยู่
ไม่ทิ้ง ใช้ได้หลายครั้ง อ๋อ แล้วใบชานั้นเอามาต้มอีกได้ไหมครับ
ได้อีกค่ะ
ใบชาที่เราเอาออกเมื่อกี้ก็มาอ๋อเพียงแต่ว่าอย่าแช่น้ำเอาไว้
ได้ได้ค่ะ ใช่ค่ะใช่
โอ้ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมางานอะไรนะเนี่ยมางานเปิดศูนย์จีนตะวันตกนะครับสถาบันศึกษาที่อยู่ที่ราชภัฏอุบลนะครับงานนี้จัดกี่วันครับเนี่ย
จัดถึงตอนเที่ยงวันนี้ค่ะ
ถึงเที่ยงวันนี้แค่นั้นเอง
ค่ะ
โอ้โหน่าเสียดายมากๆ แต่ถ้าเกิดใครอยากรู้เรื่องชานะผมว่ามาที่สถาบันเนี่ยฮะของราชภัฏนี่นะครับผมว่าเดี๋ยวน่าจะมีนักศึกษา
เรียนได้นะคะมาเรียนได้
จีนนะมาให้คำแนะนำได้
ค่ะ
นะครับผมขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ